สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปตลาดบนนะคะ รอไปชมกันเลยค่ะว่าจะซื้ออะไรบ้างจะได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปตลาดบนเดี๋ยวหนูจะเอาเสื้อผ้าไปเย็บแป๊บหนึ่งนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ หนูก็มาเย็บเสื้อผ้าที่ป้าเขานะคะ เดี๋ยวถ่ายไปลง YouTube เจ้า ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ดูทุกคนน่ากลัวมากเลย ท้องฟ้ามืดนะคะ เมื่อกี้ก็ฟ้าร้องกึ่งๆกลางๆเลย ลมแรงมากดูต้นไม้สั่นหมดเลย ทะลุถนนใหญ่แล้วนะคะ 7 6 5 4 3 2 1 0ไปแล้วจ้ะ ตลาดไม่เปิดนะคะตลาดไม่เปิด อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปสาลงจอยดูนะคะ สาลงจอย หน้าด่านนะคะ เสื้อผ้า ดูเสื้อผ้า เดี๋ยวค่อยวนกลับมานะคะ ดูไปก่อน โอเค เหมือนจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะทางนี้ ไม่มีเลย อ๋อ ยังมีอยู่นะคะ หาไปเรื่อยๆนะคะ ซื้อเช็ดชู่นะคะ เราก็มาถึงแถวนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาซื้อเช็ดชู่แล้ว แล้วก็เราก็จะลงไปนะคะ ทางมันชันนิดนึงค่ะ คือตอนแรกจะไปซื้อผักที่ตลาดบนนะคะ ก็คือตลาดบนปิดนะคะ แล้วก็เลย วนมาหาซื้อเช็ดชู่ที่สาลมจอยนะคะ เราจะกลับไปกลับไปกลับไป ทางนี้คือใต้สะพานหน้าร้านนะคะ นะคะ ก็ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์กันนะคะ เติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้า ตลาดไม่นุ่งโฮงโต้นะคะ ไม่เห็นมีมะเขือเลยนะคะ ไม่มีมะเขือเลย เจ้าไหนก็ไม่เห็นมีมะเขือเลยนะคะ ซื้อ โป่งไปผัดใส่นะคะ อันนี้ขายมัดเท่าไหร่คะ เอามัดนึงค่ะ นี่นะคะ แตงขายยังไงคะแตงกวา
แกงโล15เอาคือก็ได้เอา10 บาท
เอาครึ่งโล
15 บาท
10 บาทก็ได้ค่ะ
10 บาท
นี่นะคะ ซื้อแตงกวา ค่ะ ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปตลาดกลับมาแล้วนะคะ เราจะมาเลือกผักก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูแหนมผัดใส่โถนะคะ ตอนแรกคือจะไปซื้อมะเขือมาผัดใส่แหนม แหนมคือในตู้เย็นหนูมีอยู่แล้ว แล้วก็จะซื้อมะเขือมา แต่คือไปตลาดแล้วไม่มีมะเขือเลยนะคะ ไม่มีเจ้าไหนขายเลย ก็เลยเอาซื้อถั่วมานะคะ ถั่วยาว จะเอามาผัดใส่กับแหนมนะคะ นี่ค่ะ แหนม พริก กระเทียม ถั่ว เราจะมาผัดกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ผัดเสร็จแล้ว น่ากินมากเลยนะคะ น่าอร่อยมากเลย แล้วตอนนี้เราก็จะไปกินกับข้าวกันนะคะ คือเมื่อกี้ผัดคือมันเยอะนิดนึงนะคะ หนูกินไม่หมด เนี่ย หนูใส่ถุงไว้ เอาไปให้พี่เนยนะคะ กินแค่ครึ่งนึง มันเยอะอ่ะ กินไม่หมดค่ะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ กับเมนูแหนมผัดใส่ถั่วนะคะ มาค่ะ น่ากินจังเลย นี่นะคะ น่ากินจังเลย อร่อยมากนะคะ เผ็ด เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะ กินด้วยกัน <laughs> กินไหม เดี๋ยวหนูป้อน <laughs> พอดีหิวข้าวมากนะคะ ก็เลยไม่พูดอะไรเยอะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ น่ากินจังเลย นี่นะคะ มีพริกด้วย เผ็ดและอร่อยมากเลยนะคะ น้ำแรงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย